สวัสดีครับ ผมนายปาการ พรสกุลไพศาล ประธานบริษัทสยามโกลเด้นเซลส์แอนด์เซอร์วิส
สวัสดีครับ ผมวัสุโรจน์นะครับพรสกุลไพศาลนะครับ ก็เป็น รองกรรมการนะฮะบริษัทสยามโกลเด้นเซลส์แอนด์เซอร์วิสนะครับผม เป็นบริษัทในเครือ Golden Group นะฮะมี ธุรกิจนะฮะจะมีอยู่ สาม อย่างนะฮะหนึ่งเลยคือเราเป็น ตัวแทนนำเข้าเครื่องจักร บรรจุภัณฑ์ นะครับ จากประเทศจีนแล้วก็ประเทศประเทศไต้หวันนะฮะเป็นเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับส่วนอย่างที่สองเนี่ยเราเป็น Service Provider นะครับนำ Solution นะครับเครื่องจักร Packaging นะฮะคือเครื่องจักรบรรจุภัณฑ์เนี่ยให้กับลูกค้านะฮะธุรกิจ เอส เอ็ม อี คือชาวบ้านว่ามีสินค้าตัวนี้ออกมานะฮะอยากพัฒนายังไงให้เข้าไปอยู่ในบรรจุภัณฑ์นี้นะครับจนถึงเราทำไปถึงอุตสาหกรรมใหญ่ๆนะฮะแล้วก็อย่างที่สามนะครับเราเป็นผู้ผลิตนะครับเป็น วัสดุสิ้นเปลืองที่ใช้ในบรรจุภัณฑ์นะครับเช่น สายรัด พี อี นะครับที่ใช้ในการพวกรัดขนส่งนะฮะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเราก็จะมีพวก เชือกเกษตรนะฮะใช้ในการเกษตรอาทิเช่น เชือกโยงทุเรียนหน้าที่ในการปกป้องผลผลิตนะฮะคือช่วยไม่ให้ลูกมันหล่นไม่ให้ เสียหายนะครับ part แรกเนี่ยในส่วนของเครื่องจักรเนาะก็อาทิเช่นว่าถ้าเรามีสินค้าตัวหนึ่งเนี่ยออกมาเช่นเราอยากทำสบู่นะฮะการทำสบู่ออกมาปุ๊บเราจะ แพ็คยังไงก็อาจจะต้องมีการห่อฟิล์ม หรือว่า จากห่อสบู่ห่อฟิล์มเสร็จปุ๊บอาจจะเอามาใส่กล่องอย่างเงี้ยครับแล้วจากกล่องลงมาเราจะทำยังไงต่ออันนี้หรือว่าการติดสติกเกอร์การติด label อันนี้เราเราสามารถแนะนำให้กับลูกค้าเนาะหรือว่าเป็น โอท็อป หรือจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมเราก็ยินดีคือ scope ของเราทำตั้งแต่เครื่องจักรกึ่งอุตสาหกรรมหรือว่าใช้ในครัวเรือนนะครับจนถึงสามารถทำถึงอ่า Smart Factory ที่สามารถ integrate กับระบบ อี อาร์ พี เก่าของโรงแรมนะครับเป็นแพลตฟอร์มแล้วก็สามารถสั่งการได้จากมือถือ นะครับ ตลาดของเราจะมีอยู่สองกลุ่มนะฮะจะเป็นโรงงาน ไซส์ขนาดกลาง จนถึงขนาดใหญ่นะครับ ซี ที พวกพวกอาหารสัตว์ก็มีครับหรือว่าเป็นโรงงานพวกแปรรูปอาหารทะเลโรงงานทำสบู่สินค้าอุปโภคบริโภค นะฮะหรือว่ามีโอท็อปทำโรงสีข้าวอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าทุกธุรกิจทุกอย่างคือมันจะต้องมีการใช้บรรจุภัณฑ์ซึ่ง พอมันมีบรรจุภัณฑ์เข้ามาเกี่ยวปุ๊บเนี่ยมันมันก็ช่วยช่วยเราในหลายๆอย่างในทั้งในเรื่องของหนึ่งเลยคือเรื่องความสะอาดเนาะสองคือเรื่องอ่าการเก็บรักษาเรื่อง shelf life ก็สามารถช่วยได้หรือในส่วนของโรงงานอุตสาหกรรมก็คือการที่บรรจุเพื่อขนส่งส่งไปอยู่หน้าร้านหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
ปัจจุบันก็คือ ปัจจุบันก็คือสินค้าใหม่ก็คือผลิตเชือกฟาง ตัวนี้ก็คือยี่ห้อเชือกทองคำ เดี๋ยวนี้ก็คือได้ใช้กับทุเรียน ลำไย ก็คือผลไม้ทุกชนิดที่เป็นต้นแล้วก็มีลูกนะครับนะ ก็คือใช้เชือกฟางตัวนี้ได้ แต่นี่จะเหนียว ใช้เม็ดพลาสติกเม็ดใหม่ ทน เหนียว ไม่เจ็บมือ สีไม่ลอกนะครับ สีไม่จืดนะครับนะเกษตรกรส่วนมากเขาก็จะลูบด้วยนะบางครั้งจะเจ็บมือ ถ้าอย่างนี้ก็จะเจ็บมือ แต่ตัวนี้ไม่เจ็บมือครับนะ ตัวนี้มีใส่กัน ยู วี ด้วย สีจะไม่จืดครับ อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้จะเป็น พี พี Band Polypropylene ตัวนี้จะเป็นสายรัดกล่อง ตัวนี้เดี๋ยวนี้ปัจจุบันก่อนหน้านี้คือขายเป็นกิโล ปัจจุบันเปลี่ยนแปลงเป็นขายความยาวครับนะ ซื้อความยาวเนี่ยลูกค้าจะได้เปรียบ หนึ่งเม็ดต้นทุนที่คุณลูกค้าซื้อไปเนี่ยจะตกอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ สตางค์ ก่อนนี้ก็คือ หนึ่ง เม็ดจะตกอยู่ที่ ห้าสิบถึงแปดสิบ สตางค์ต่อ หนึ่ง เม็ด ตัวนี้คือสินค้าที่ปรับปรุงใหม่นะครับ ฟางที่เขาไม่ใช้แล้ว ทางผมก็จะรับซื้อกลับมามาหลอม จะไม่มีสิ่งแวดล้อมเสียหายนะครับ
ปัจจุบันเนี่ยคือต้องบอกว่าคนค่อนข้างจะแอนตี้ในส่วนของพลาสติก ต้องบอกว่าจริงๆพลาสติกมันก็ไม่เชิงว่าจะเป็นผู้ร้ายซะทีเดียว มันอยู่ที่การจัดการของมันมากกว่า ก็ของเราเนี่ยดำเนินธุรกิจเราไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องจักร หรือว่าเป็นในส่วนของการผลิต เราก็คำนึงถึง Neo Circulation อ่า Green Industry นะฮะ ก็คือเราของเราเนี่ยเป็น Green Industry Level สอง นะฮะ หรือเราเราดำเนินในส่วนของ บี ซี จี นะครับ เรามีการทำ circulate ของตัว Product เนี่ยภายในภายในโรงงานเนาะ รวมถึงอย่างที่บอกว่าเรารับไปถึงลูกค้าแล้วยังสามารถส่งกลับมาเนาะใช้เสร็จปุ๊บไม่รู้ไปที่ไหน คือจริงๆแล้วถ้าเราแยกกลับมาไว้เนี่ยเราส่งกลับมาขายที่เราเนี่ยเราก็สามารถเอากลับมาหมุนเวียนให้กลับมาใช้ใหม่ได้นะฮะ ปกติเครื่องจักรเนาะเราเราเราอยู่ได้นะเราไม่ใช่ผู้ผลิตนะเราเป็นตัวแทน เราอยู่ได้ก็ด้วยด้วยเรื่อง service เรามีอยู่แล้ว โดยปกติก็อ่าสี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากที่เราคุยมาเป็นเป็นก็แล้วแต่สินค้าถ้าเป็นเป็นไลน์เนี่ยส่วนใหญ่ก็ สี่สิบแปด ชั่วโมง on-site หรือว่าบางกรณีที่ลูกค้าด่วนมากเนี่ยเราเราก็จะดูแล้วอ่าดู priority คือเราไม่อยากให้ลูกค้าหยุดไลน์เราเรามี service นะรอบประเทศก็หลักๆเลยตอนนี้ที่เรามีมีศูนย์อยู่เนี่ยเราจะมีอยู่ที่จันทบุรีที่ชุมพรนะครับเหนือ
เหนือเชียงใหม่ครับ
ทักมาสอบถามได้หรือว่าจะดูอ่าไอเดียเครื่อง packing นะครับใน YouTube นะครับชื่อสยามโกลเด้นนะครับในช่องของเรามีช่อง YouTube อยู่ก็มีเครื่องจักรเยอะนะครับผมทักมาได้เลยนะฮะที่ ไลน์ แอดนะครับ แอท Golden Group หรือว่า search ชื่อบริษัทได้เลยครับ สยามโกลเด้นเซลล์แอนด์เซอร์วิสนะครับผม ก็สามารถทักมาได้นะฮะหรือว่าถ้าเกิดใครไปดูนะฮะเราก็จะมีออกงานแสดงสินค้าบ้าง นะครับใน ในในส่วนต่างๆก็พบเจอก็พูดคุยกันได้